สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับพี่น้องหลายคนมาหาหมอด้วยอาการที่ว่า ถลกเสื้อให้ดู มีผื่นขึ้นตามตัวนะครับ คือเนื่องจาก ช่วงนี้นี่มันร้อนนะครับอากาศร้อนด้วยแล้วก็ โดยหลักของคัมภีร์ เวชของแพทย์แผนไทยนี่นะครับ คือช่วงนี้นี่จะเป็นช่วงที่ธาตุไฟกำเริบนะครับ ในเมษาพฤษภาก็ธาตุดินจะกำเริบนะครับ การที่เรามีผื่นมีเม็ดขึ้นตามตัวนี่ คืออาการของธาตุดินที่มันกำเริบขึ้นมานะครับ เนื่องจากหนึ่งอากาศมันร้อนมากแล้วก็สอง ผลไม้สุกมันออกมากนี่หลายคนก็สนุกสนานกับการกินนะครับโดยเฉพาะมะม่วงช่วงนี้ ใครมาหาหมอนี่ก็เอามะม่วงมาฝากหมอเยอะพอสมควรนะครับ งั้น พอน้ำตาลมันเข้าไปในเลือดเรามากนี่ครับน้ำตาลจากผลไม้นี่กระบวนการเผาผลาญของร่างกายมันสูงครับของเสียมันเยอะในเลือดเรานี่นะครับ งั้นร่างกายมันก็ขับดันออกมาตามรูขุมขนเราเนี่ยครับ แล้วแบคทีเรียตามอากาศนี่มันเข้าไปกินตามผิวหนังก็เกิดเป็นผื่นขึ้นนะครับ เน้นวิธีที่เราจะดูแลตัวเองถ้ามีอาการ เป็นผื่นลมพิษขึ้น คือหนึ่งละนะครับ กินน้ำเปล่าให้มากมันจะลดอุณหภูมิในร่างกายลงแล้วร่างกายนี่จะขับของเสียออกไปทางฉี่ลดน้ำตาลในเลือดลงได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราร้อนมากนะครับ อาจจะคั้นน้ำใบเตยน้ำยะนางดื่มพวกนี้มันจะเป็นยาเย็นลดความร้อนในตัวลงหรือไม่ก็กินฟ้าทลายโจรแคปซูลนะครับ อาจจะ สองหรือสามแคปซูลก็ได้นะครับ ความร้อนในตัวเรามันก็จะลดลงโดยเฉพาะคนธาตุไฟนี่ครับมันจะร้อนมากช่วงนี้ คนที่เกิดเดือนมกรากุมภามีนาเนี่ยครับสามเดือนนี้ อาการพวกนี้มักจะกำเริบขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าถ้าเหงื่อเราออกมากเนี่ยเราอาจจะต้องอาบน้ำ ให้บ่อยขึ้นนะครับอาจจะต้องอาบน้ำเพื่อให้ผิวหนังเรานี่ลด ลดการหมักหมมของของเสียลงนะครับ นี้ก็เป็นวิธีที่พี่น้องจะ ต้องดูแลตัวเองในช่วงนี้หน่อยนะครับแล้วก็ถ้า ช่วงไหนกินมะม่วงเยอะนี่ต้องต้องลดข้าวลงนะครับหรือว่ากินทุเรียนนี่นะครับ เราต้องลดข้าวลง นะครับ ไม่ให้ไม่ใช่ว่ากินทั้งข้าวกินทั้ง มะม่วงกินทั้งทุเรียนเข้าไปเยอะด้วยกันนี่โอ้โหมันก็ เรียกว่าเต็มที่เลยนะ น้ำตาลพุ่งสูงปี๊ดเลยนะครับ งั้นพี่น้องก็ต้องอ่าเรียกว่ากินอย่างมีสติหน่อยนะครับ ก็ฝากนะครับดูแลตัวเองช่วงนี้นะครับ เราจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับสุขภาพดีมีค่ามหาศาลครับ สุขใดเล่าจะเทียบเท่าเราไม่ป่วยนะครับ สำหรับหมอก็พอแค่นี้ครับวันนี้สวัสดีครับ